สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วงรอบค่ำวันนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ วันค่ำวันพฤหัสที่ 31 ตุลาคม 2567 นะครับวันฮาโลวีนนะครับ ก็ล่าสุดนะครับมีประเด็นที่น่าสนใจกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับ ก็ในช่วงวันที่ 2 นะครับ ตั้งแต่วันที่ 2 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำ ขออภัยนะครับ หย่อมความกดอากาศสูงนะครับมีหย่อมความกดอากาศสูงกำลังแรงนะครับจะแผ่ลงมาปกคลุมในส่วนของตอนบนของประเทศนะครับ ซึ่งความกดอากาศสูงก็คือมวลอากาศเย็นนะครับจะแผ่ลงมาอีกระลอกหนึ่งนะครับ ก็ทำให้ในช่วงแรกก็จะมีฝนตกเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานิดหนึ่งนะครับก็เป็นประกาศฉบับที่1นะครับ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่อง อากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบนและฝนตกหนักถึงหนักมากในภาคใต้นะครับ ฉบับที่1มีผลกระทบตั้งแต่วันที่2ถึง5พฤศจิกายน2567นะครับ ทั้งนี้ในช่วงวันที่2ถึง5พฤศจิกายน2567บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น กำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งนะครับจากประเทศจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ในระยะแรกนะครับ หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงและมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงโดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวสำหรับภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงรวมทั้ง ให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นเนื่องจากอากาศแห้งและลมแรงสำหรับเกษตรกรควรระมัดระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย ในขณะที่ร่องมรสุมพัดผ่านภาคใต้ตอนกลางนะครับ ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มนะครับ ก็เป็นประกาศฉบับที่1นะครับ ก็ภาพรวมก็คือ ในช่วงวันที่2นะครับในช่วงวันที่2พฤศจิกาถึงวันที่5นะครับจะมี มวลอากาศเย็นนะครับ กำลังค่อนข้างแรงนะแผ่ลงมาถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นนะเป็นลมทางด้านบนที่แผ่ลงมา มาปะทะกับมวลอากาศ ในประเทศไทยที่กำลังร้อนในระยะแรกนะก็จะเกิดฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงนะครับ โดยเฉพาะโซนทางด้านภาคเหนือและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะครับในช่วงวันเสาร์ที่2ในช่วงเช้านะครับ พื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงจังหวัดพิษณุโลกนะครับตรงนี้เป็นแนวปะทะนะครับ แนวปะทะระหว่างอากาศร้อนกับอากาศเย็นสุโขทัยนะครับพิษณุโลก แล้วก็กำแพงเพชรนะครับ รวมทั้ง อุตรดิตถ์แล้วก็จังหวัดแพร่บางส่วนนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนในช่วงเช้าแล้วก็อุทัยธานีนะครับตรงนี้ อุทัยธานีแล้วก็นครสวรรค์ชัยนาทนะครับสิงห์บุรี มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับตรงนี้โมเดลในช่วงเช้าของวันเสาร์นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นดูไปนะครับ ในช่วงนี้ก็จะมี มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาเรื่อยๆนะครับแผ่ลงมาเป็นแนวปะทะนี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวปะทะนะครับระหว่างอากาศเย็นกับอากาศร้อนนี่ก็ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงตรงนี้เป็นเช้าวันเสาร์นะครับ แถวจังหวัดเชียงรายนะครับจังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยาเชียงใหม่ลำพูนลำปางนะครับแล้วก็จังหวัดตากกำแพงเพชร อุทัยธานีนะครับ นี่คือในช่วงระยะแรกนะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นทางด้าน เพชรบุรีบางส่วนนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูไล่ไปนะครับ ก็แถวโซนภาคเหนือนะครับเชียงใหม่เชียงรายนะครับแล้วก็ พอช่วงสายๆตรงโซนเพชรบุรีราชบุรีเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับในช่วงวันเสาร์ที่2นี้นะครับ ก็เป็นอากาศเย็นที่แผ่ลงมานะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ก็จะ นี่นะครับพอช่วงวันเสาร์นะครับช่วงบ่ายภาคใต้นะครับมีร่องมรสุมพาดผ่านนะครับเพราะฉะนั้นฝนตกหนักถึงหนักมากในภาคใต้ต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ ประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีชุมพร ระนองนะครับพังงากระบี่ภูเก็ตสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชตรังสตูลนะครับ พัทลุงสงขลานะครับรวมทั้งยะลานราธิวาสปัตตานี มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับ ในขณะเดียวกันแนวปะทะระหว่างอากาศร้อนกับอากาศเย็นเลื่อนมาด้านนี้นะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เชียงรายลำพูนลำปาง จังหวัดตากแล้วก็ อุ้มผางอุทัยธานีนะครับไซโยกกาญจนบุรีนะครับ นี่คือในช่วงวันเสาร์ช่วงบ่ายวันเสาร์นะครับเดี๋ยวเราดู โมเดลช่วงบ่ายวันเสาร์นะครับ ก็ถ้าดูจากตรงนี้ภาคใต้นะครับ นี่นะครับช่วงบ่ายแก่ๆของวันเสาร์ภาคใต้ ประจวบคีรีขันธ์นะครับประจวบคีรีขันธ์ชุมพรบางสะพานนะครับสวีหลังสวน ท่าชนะนะครับคุระบุรีตะกั่วป่าพนมพังงานะครับพระแสงบ้านนาสาร สุราษฎร์ธานีฉวางนะครับท่าสารานครศรีธรรมราชทุ่งสงชะอวด พัทลุงระโนดนะครับบางแก้วหาดใหญ่นะครับจะนะสะเดาตรังสิเกานะครับ ตะกั่วป่าโซนนี้ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับต้องเฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับแล้วก็ จังหวัดตากจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่นะครับมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของอากาศแปรปรวนนะครับ ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ตรงนี้ช่วงบ่ายวันบ่ายถึงค่ำวันเสาร์นะครับภาคใต้ฝนตกหนักนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันมวลอากาศเย็นก็แผ่ลงมาเรื่อยๆนะครับจากตอนบนจากประเทศจีนนะครับแผ่ลงมา ก็ดูลักษณะมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาเรื่อยๆนะครับ แผ่ลงมาแล้วก็พอช่วงวันอาทิตย์นะครับมวลอากาศเย็นก็ยังแผ่ลงมา ก็ทำให้ประเทศไทยตอนบนนะครับอุณหภูมิลดลง 1-2 องศานะครับ จะเห็นนะครับแถวขอนแก่นแถวอุดรนะครับ ขอนแก่นอุดร หนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับอุณหภูมิก็จะต่ำลงนะครับแล้วก็พอช่วงบ่ายนะครับ ภาคใต้ก็มีแนวโน้มที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับถ้าดู ช่วงบ่ายวันอาทิตย์นี้นะครับจังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดภูเก็ตนะครับสุราษฎร์ธานี ประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ตรังสงขลานะครับยะลานราธิวาสปัตตานีสตูลนะครับเจอหมดนะครับ ก็เฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักถึงหนักมากแล้วก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับเนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านในโซนทางด้านภาคใต้นะครับ แล้วก็นี่นะครับพอช่วงบ่ายวันอาทิตย์บ่ายแก่ๆนี่นะครับโซนภาคใต้นี่ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักนะครับ จังหวัดชุมพร หลังสวนท่าชนะนะครับคุระบุรีตะกั่วป่ากระโปงพนมพังงา พระแสงครับบ้านนาสารฉวางสิชนท่าศาลานครศรีธรรมราชนะครับฉวางทุ่งสง ชะอวดระโนดนะครับพัทลุง บางแก้วควนเนียงนะครับ แล้วก็ย่านตาขาวตรังนะครับ สิเกากระบี่ โซนนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้หมดนะครับตั้งแต่เพชรบุรีลงมาประจวบคีรีขันธ์นะครับเพราะฉะนั้นภาคใต้ถือว่าเฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับมีผลกระทบวันที่2ถึง5ไปดูเรื่อยๆนะครับพอวันที่3วันอาทิตย์ที่3นะครับ วันอาทิตย์ที่3ตอนนี้มวลอากาศเย็นแผ่ลงมานะครับ ทำให้เกิด อากาศอุณหภูมิลดลง 2-3 องศาเซลเซียสโดยเฉพาะตอนบนของประเทศ ในขณะเดียวกันก็ดันให้ในส่วนของร่องมรสุมพาดลงมาผ่านในส่วนภาคใต้นะครับ ก็ทำให้เกิดในส่วนของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในระยะแรกตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนนะครับ ดูในช่วงบ่ายวันจันทร์นะครับช่วงบ่ายวันจันทร์ จะเห็นนะครับตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปนี่ภาคใต้นี่ต้องเตรียมรับมือนะครับฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะครับสงขลา แล้วก็ ยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับสตูลตรังพัทลุงกระบี่พังงาภูเก็ต แล้วก็ตั้งถึงชุมพรระนองนะครับแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์บางส่วนนะครับ ที่ต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของ ช่วงบ่ายนี้นะครับบ่ายวันจันทร์นะครับ ช่วงบ่ายถึงค่ำภาคใต้ตอนล่างนี้ต้องเตรียมรับมือเลยนะครับระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเลยนะครับภูเก็ตกระบี่ ระนองนะครับพังงา นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานี ชุมพรนะครับพัทลุงตรังสงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับก็ ช่วงวัน ตรงนี้เป็นโมเดลช่วงวันจันทร์นะครับวันจันทร์ค่ำ แล้วก็พอวัน จันทร์ต่อเนื่องวันอังคารที่5นะครับก็ยังคงมีแนวโน้มที่จะเกิดฝนต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะโซนทางด้านภาคใต้นะครับก็เฝ้าระวังส่วนอีสานนะครับอีสานกับภาคเหนืออุณหภูมิก็จะลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตในหัวค่ำวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ